สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยเรื่อง หิน ดิน ทราย เรื่องคุณสมบัติของดิน เด็กๆ อยากรู้หรือยังคะว่าคุณสมบัติของดินมีอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ ดิน คือวัตถุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการสลายตัวของหินแร่ รวมกับซากพืชซากสัตว์ที่ย่อยสลาย ดิน เป็นพื้นผิวชั้นบนสุดของเปลือกโลก มีคุณสมบัติแตกต่างกันไป ตามแต่ละพื้นที่ สภาพอากาศ เวลา และวัตถุต่างๆภายในดิน เราสามารถแบ่งดินออกได้เป็นสามประเภทคือ ดินทราย ดินร่วน และดินเหนียวค่ะ ดินทราย เป็นดินที่มีส่วนผสมของทรายอยู่มาก ไม่อุ้มน้ำ น้ำจึงซึมผ่านได้เร็ว จึงไม่เหมาะแก่การเพาะปลูกค่ะ ดินร่วน เป็นดินที่มีส่วนผสมของทราย อินทรีย์สาร และดินเหนียวในสัดส่วนที่เหมาะสม มีความอุดมสมบูรณ์ ยืดหยุ่น กักเก็บความชื้นไว้ในตัวได้ดี จึงเป็นดินที่เหมาะแก่การเพาะปลูกค่ะ ดินเหนียว เป็นดินที่มีส่วนผสมของดินเหนียวอยู่มาก มีเนื้อละเอียดและแน่น น้ำไหลผ่านได้ไม่ดี เวลาเปียกน้ำจะยืดหยุ่น สามารถปั้นขึ้นรูปได้ แต่ถ้าแห้งแล้วจะแข็งเป็นก้อน นิยมนำมาทำเครื่องปั้นดินเผา หรือทำเขื่อนดิน ดินนั้นมีประโยชน์อย่างมากมายสำหรับโลกใบนี้ เพราะเป็นส่วนสำคัญในการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ต่างๆ นอกจากนี้ภายในดิน โดยเฉพาะดินร่วนนั้น ก็มีสิ่งมีชีวิตมากมายอาศัยอยู่ ซึ่งมีส่วนสำคัญที่ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ เราสามารถเอาดินเหนียวมาปั้นขึ้นรูป ทำเป็นภาชนะเครื่องปั้นดินเผาต่างๆได้ หรือเราจะใช้ดินเหนียวก่อเขื่อนดินเพื่อกักเก็บน้ำ หรือทำฝายดินชะลอน้ำได้อีกด้วย นอกจากนี้ดินเหนียวยังเหมาะกับการปลูกข้าว เพราะกักเก็บน้ำได้ดี ซึ่งข้าวเป็นพืชที่เติบโตได้ดีในนาที่มีน้ำขัง น่าเสียดายที่การเพาะปลูกอย่างไม่เหมาะสม เช่นปลูกแต่พืชซ้ำๆ หรือเลือกปลูกพืชพันธุ์ ที่ส่งผลกระทบต่อความอุดมสมบูรณ์ของดิน ทำให้ดินเสื่อมสภาพ จากที่เคยเพาะปลูกได้ดี ก็กลับกลายเป็นเพาะปลูกไม่ได้ หรือได้ผลผลิตไม่ดีนัก นอกจากนี้ยังมีปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวกับดิน เช่นในพื้นที่ที่อยู่ติดทะเล เกลือจากน้ำทะเลอาจเข้ามาผสมกับดิน จนทำให้เกิดเป็นปัญหาดินเค็ม หรือการที่ดินมีกรดกำมะถันอยู่มากจนเกินไป ทำให้เกิดปัญหาดินเปรี้ยว ซึ่งทั้งหมดล้วนส่งผลกระทบต่อการเพาะปลูก จึงจำเป็นต้องได้รับการดูแลและบำบัด เอาล่ะ เด็กๆรู้จักดินกันแล้วใช่ไหมคะ เรามาเริ่มเล่นเกมกันเถอะ ไหนเด็กๆลองบอกสิว่ากิจกรรมที่เห็นอยู่ในนี้น่าจะใช้ดินประเภทไหนกันเอ่ย แล้วภาพนี้ล่ะ น่าจะเป็นดินประเภทไหนกันคะ กิจกรรมท้ายบทวันนี้ให้เด็กๆลองสำรวจบริเวณบ้านว่าเรามีหินดินทรายประเภทไหน ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดู แล้วบอกสิคะว่าดินหินทรายพวกนี้มีประโยชน์อย่างไร แล้วเด็กๆนำมาเล่นนำมาทำอะไรได้บ้างคะ สำหรับวันนี้คุณครูเปิ้ลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ